สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางร้านนะคะมารีวิวนะคะสว่านโรตารี่ไร้สายนะคะทั้งสองแบบนะคะเป็นรุ่นแบบว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะคะกับรุ่นใหญ่นะคะจะเทียบเป็นสองขีดยี่สิบสี่กับสองขีดยี่สิบหกก็ได้นะคะเพราะนี่เป็นสองระบบตัวนี้เป็นสามระบบนะคะแต่ละกล่องนะคะจะมีแถมถ่านนะคะให้สองก้อนไปเลยนะคะมาเริ่มจากตัวเล็กก่อนนะคะตัวนี้นะคะน้ำหนักประมาณโลกว่าๆนะคะมีสองระบบนะคะก็คือเป็นระบบธรรมดานะคะตัวนี้กับเป็นระบบกระแทกเรากดตรงนี้นะคะเราก็หมุนนะคะเป็นระบบกระแทกตัวนี้นะคะ slow ตามแรงมือกดได้นะคะ แล้วก็ปรับซ้ายปรับขวา ตามนี้เลยตัวนี้นะคะมีไฟนะคะ แอล อี ดี ให้ด้วยนะสองตอนมืดแล้วก็มีแถมนะคะ ตัวหัวนะคะที่เอาไว้ใส่สว่านไขควงสว่านไฟฟ้าได้นะคะวิธีการใส่นะคะดันนะคะหนีตามลูกศรดันแล้วก็ดันเข้ามาแล้วก็ดึงออกอย่างนี้นะคะแค่นี้เองแล้วก็เปลี่ยนเป็นสว่าน ตามนี้เลยที่ที่แถมมาให้ก็จะมีดอกไขควงนะคะให้สี่แบบนะคะแล้วก็ดอกสว่านเจาะปูนให้สามดอกแล้วก็ดอกสว่านโรตารี่นะคะให้สามดอกมีเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์สิบนะคะต่อไปเป็นรุ่นตัวใหญ่นะคะตัวนี้ประมาณสามโลนะคะเทียบกับสว่านโรตารี่ไฟฟ้าเลยอ่ะมาดูใกล้ๆนี่นะคะจับถนัดมือมากๆอันนี้นะคะพี่ช่างใช้นะคะสบายๆเทียบกับสว่านโรตารี่ไฟฟ้าตัวใหญ่เลยอ่ะสามระบบยังไงนะคะก็เหมือนกันตัวนี้นะคะกดดันนะคะเป็นสว่าน ธรรมดานะคะสว่านเจาะเหล็กเจาะไม้อะไรอย่างนี้อ่ะต่อไปก็คือเป็นระบบกระแทก ต่อไปนะคะเป็นตัวสกัดนะคะ <laughs> ตามนี้เลยตัวนี้นะคะเป็นระบบ brushless ด้วยนะคะไม่มีนะ ไม่มีกระแสไฟออกมาเลยนะคะก็คือเนี่ยดูตรงนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะปรับซ้ายปรับขวาได้เหมือนกัน slow ตามแรงมือกด โอเคอ่ะส่วนคุณสมบัตินะคะของตัวนี้นะคะนี่ รุ่นสองขีดยี่หกเนาะก็คือรอบนะคะจะรอบช้านะคะศูนย์ถึงแปดร้อยห้าสิบรอบรอบเร็วศูนย์ถึงห้าพันเก้าร้อยรอบต่อนาทีนะคะมีอะไรบ้างในกล่องนะคะก็เหมือนกันนะคะมี แถมถ่านนะคะให้สองก้อนนะคะ แล้วก็มีดอกสว่านสกัดกับ แยกนะคะ เนี่ยนะคะสกัดกับแยกอ่าเปิดกัน กระแทกเอาไว้กระแทกใช้กับระบบกระแทกนะคะแหลมกับทู่นะ แล้วก็มีดอกสว่านนะคะโรตารี่มีเบอร์หก นะคะเบอร์หก นี่เบอร์หก แล้วก็เบอร์แปด เบอร์สิบ สิบสองแล้วก็สิบสี่นะคะนี่นะคะตัวใหญ่สุด ไซส์นี้เปิดให้ดู ก็คือเหมือนกันอะเป็นสว่าน ดอกโรตารี่นะตามนี้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีดอกนะคะเอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่นะคะไว้เปลี่ยนเป็นสว่านไฟฟ้าได้นะคะก็คือเอาไว้เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนก็คือวิธีการใส่ก็เหมือนกันตัวนี้นะคะแล้วมีตัววัดระยะนะคะใส่ตามนี้ได้เลยแล้วก็จำปา